เฮ้ยเพื่อนๆดูหน้าตาก้อนเมฆดิหน้าตามันโรคจิตยังไงก็ไม่รู้นะ ฮ่าฮ่าฮ่าไอจะขยี้อยู่ให้แหลกเลยโอ้ตายแล้วจะทำยังไงดีล่ะเนี่ยเพื่อนๆเราจะต้องแก้ปัญหานะคะโดยการลบก้อนเมฆออกหรือเปล่านี่เลยค่ะสวัสดีจ้าทานตะวันฉันคือพระอาทิตย์ฉันจะส่องแสงให้พวกเธอเองนะแมวอากาศดีแบบนี้แมวอย่างฉันก็ทำได้แค่นอนแล้วนะแมวดูเหมือนว่าแมวเราจะนอนสบายเลยนะคะแต่ว่าน้องจะนอนทั้งวันไม่ได้อ๋อดูเหมือนว่าน้องกำลังฝันนะคะเฮ้ยไอแมวขี้ขโมยเอาลูกฉันคืนมานะเอาลูกฉันคืนมาโอ้โห แมวเราฝันว่าไปคาบไส้กรอกมานะคะเฮ้ยงานเข้าแล้วแหวนแต่งงานของฉันมันหายไปไหนแล้วเนี่ยเราจะต้องหาอย่างด่วนนะคะเจ้ากระรอกน้อยเห็นแหวนแต่งงานฉันไหมไม่เห็นหรอกไปหาตรงอื่นเลยที่นี่มันมีแต่ลูกโอ๊กโอ้มีแต่ลูกโอ๊กงั้นเหรอตรงนี้หรือเปล่านะคะไม่ใช่อ่ะตรงไหนดีเก้าอี้หรือว่าโอ้ยนี่ไงฉันเจอแหวนฉันแล้วแหวนฉันอยู่ในความคิดของฉันนี่เธอกำลังมโนอยู่หรือเปล่าว่ามีคนขอแต่งงานเออมโนหรือเปล่าเนี่ยฉันไม่ได้มโนนะนี่คือแหวนจริงเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนคุณทำไมไม่ตรงปกเลยล่ะเนี่ยโอ้โหนี่ขนาดซื้อแอปหาคู่แบบพรีเมียมนะเนี่ยโอ้โหเสียตังค์เปล่าทำไมเธอขนดกดำขนาดนั้นล่ะเอ้ยสวัสดีค่ะที่รักแหมเธอนี่ตรงปกจริงๆเลยนะหล่อเหมือนในรูปเลยโอ้แต่ว่าเธอนั้นไม่ได้สวยเหมือนในรูปเลยสินี่เลยทำให้ไฟช็อตไปเลยจ้านี่อย่าเข้าใกล้ฉันนะ วันนี้เป็นวันที่ฉันดีใจที่สุดเลยนะเพราะว่าเป็นวันแต่งงานของซันดูสิเค้กก้อนโตเลยอะเค้กใหญ่มากไหนเรามาเปิดโปงความลับกันดูนะคะเฮ้ยคุณคะคุณหนีมาแต่งงานแบบนี้ได้ยังไงนะฉันกำลังท้องอ่อนท้องแก่เลยเนี่ยนี่คุณนี่คุณมีเมียน้อยอย่างนั้นเหรอฉันรับไม่ได้ดูดิท้องด้วยเอ้ยโอ้ยวัยรุ่นอารมณ์เสียว่าขี่รถอยู่ดีๆก็ดับโอ้รถแบตเตอรี่นี่ไม่ดีเลยนะเนี่ยสู้รถน้ำมันไม่ได้เลยยังพอถูๆไถๆไปได้ถ้าน้ำมันหมดทำยังไงเราจะต้องช่วยเธอเติมน้ำมันไม่ใช่สิช็อตไฟฟ้านะคะโอเคตรงไหนหรือเปล่าตรงนี้ไหมปึ๊บนี่อ้าไฟช็อต <laughs> เดี๋ยวนี่ไฟช็อตฉันด้วย อ่ะถ้าแบบนี้นะคะเราจะต้องหาวิธีอื่นนะคะเอ่อลบอันไหนดีเสาต้นนี้หรือเปล่าอ่ะเสานี้นะคะปึ๊บนี่อ้าวเดี๋ยวก่อนมันสั้นเกินไปน่ะมันชาร์จไม่ได้ไอ้โง่เอ้ยเอาใหม่เอาใหม่ค่ะลบแค่นิดเดียวพอปึ๊บนี่ชาร์จเต็มพลังโอ้ตอนนี้รถฉันติดแล้วว่ะขอบใจมากนะคะคุณสวัสดีครับคุณยายเข้ามาในห้องผมมีอะไรหรือเปล่าเอ้ยร้านเอ้ยมากินนมก่อนนอนแล้วลูกร่างกายจะได้โตไวๆตัวจะได้สูงๆทันเพื่อนนะลูกนะอ่าเรามาสืบกันนะครับว่าตรงนี้มีอะไรแมวสวัสดีฉันแค่เป็นแมวที่ผ่านทางมาเท่านั้นโอเคไม่ผ่านนะคะตรงไหนดีอ่ะตรงนี้หรือเปล่าอุ๊ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนี่หลานแอบดูคลิปสิบแปดบวกอย่างนั้นเหรอเนี่ยไอเด็กเลวเออไม่นะครับผมผมไม่ได้เปิดมันแค่เด้งขึ้นมาเองเฉยๆโอ้ สวรรค์ชัดๆโอ้โหนี่แหละคือสิ่งที่ผมปรารถนาโดยการมายืนข้างหน้าต่างทุกวันหนออีบัวตัวดีดูสิฉันก็ว่าแล้วพอกลางค่ำกลางคืนมันหายไปไหนอ๋อ มันมาแอบส่องสาวเปลี่ยนเสื้อผ้านี่เองเฮ้ยน่าโมโหแบบนี้จะต้องแกล้งมาสักหน่อยนะคะเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะนี่เธอเธอมาเปิดหน้าต่างฉันทำไมล่ะเนี่ยอ๋อเดี๋ยวก่อนนะโอ้ my god ฝันร้ายทำไมเธอถึงมีหนวดและมีกล้ามใหญ่ขนาดนี้ล่ะเนี่ยเฮ้ยดูสิฉันอุตส่าห์ซื้อของขวัญมาแต่งงานให้ทำหายไปไหนก็ไม่รู้หน่อยแกจะมาโทษฉันอย่างเดียวก็ไม่ได้นะผู้ชายเฮงซวยแกนั่นแหละไปวางไว้ที่ไหนเอาล่ะเราจะมาช่วยพวกเธอหากันนะคะดูเหมือนว่าเขาจะตีกันตายแล้วเนี่ยตรงนี้มีอะไรมีจานมีชามอยู่นะคะไม่มีตรงนี้ก็ไม่มีอ่ะตรงนี้มีอาหารอ่ะตรงนี้หรือเปล่าเอ้ยนี่ไง นี่ผมเจอแล้วครับมันอยู่ในเค้กนี่เองสาววางโพแล้วมันโก้จริงๆเตอร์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 โอ้เยเฮ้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 ยไอพวกเป็ดพวกนี้ฉันจะหลับจะนอนสักหน่อยเปิดเพลงเสียงดังฉันนอนไม่ได้เลยเนี่ยเดี๋ยวตอนเช้าฉันจะต้องตื่นมาใส่บาตรอีกเอ้ยแบบนี้เราต้องช่วยคุณยายอย่างด่วนเลยนะคะเพราะว่าคุณยายนั้นหลับนอนไม่ได้นะคะทำไงดีอ่ะรบอันนี้ออกค่ะนี่เลยพวกแกจะต้องรู้ซึ้งปรึบอ้อตอนนี้หลังยายเดาะช่วยยายด้วยโอ้ไม่ได้นะคะถ้าอย่างนี้คุณยายหลังหักอย่างแน่นอนนะคะเอาไงล่ะลบอันไหนดีนะคะค้างคาวหรือเปล่าไม่ใช่เอาตรงนี้ไหนเอ้ยตรงนี้ไงนี่เลยนี่ลำโพงตกไปซะตกไปพร้อมคนเลยนี่จะได้รู้ซึ้งกันบ้างว่า คลิปนี้ตลกจังเลยนะแมวกินข้าวคนอุ้ยตลกตลกโอ้ดูเหมือนว่าสังคมก้มหน้านะคะสองคนนี้เขาเป็นแฟนกันไงคือเขาไม่มีเวลาให้กันเลยเรื่องไงดูแล้วคูณดูและคูณยังนั่งหลับกลางเอ่ออันนี้เลยเอาไงล่ะตรงต้นไม้มีอะไรอุ้ยดูดิกระลงกระลอกดูดิเขายังมีเวลาให้กันเลยทำไมมนุษย์ถึงไม่มีเวลาให้กันล่ะรบโทรศัพท์ออกปุ๊บนี่หันมามีเวลาให้กันเติมความรักวันละนิดวันละหน่อยนะจ๊ะที่รักเฮ้ยอกอีแป้นจะแตกนี่แฟนฉันคบมาตั้งสามสิบปีอยู่ดีๆก็มีเมียน้อยดูดิมันพาเข้าบ้านเลยใจมันจะสลายแล้วเนี่ยโอ้อย่าเพิ่งสลายเลยเจ๊ตามหาความจริงก่อนไหมนี่เลยนี่มันคือรูปปั้นนี่เลยผมตั้งใจจะซื้อแหวนทองให้กับแฟนของผมเองล่ะครับนี่เลยอ้าวฉันก็นึกว่าเธอมีเมียน้อยตกใจหมดฉันขอโทษนะคะนี่อีกคนนิสัยไม่ดีแกเจ้าชู้แกนอกใจฉันอย่างนั้นเหรอเงินที่ฉันให้แกทุกเดือนน่ะเดือนละห้าล้านเลยนะไม่พอใจอย่างนั้นเหรอโอ้ยตาแก่อย่าเพิ่งเข้าใจผิดเซฉันไม่ได้มีใครนะคะฉันก็มีแต่คุณนั่นนะคะโอ้โห มากระเป๋าหาแบบฉันอย่างนี้ได้ยังไงนะเราจะมาช่วยเปิดโปงกันนะคะมาช่วยตามหากิ๊กของพี่คนนี้กันค่ะโอเคเอ้ยนี่ไงพูดนี่ไงมันอยู่ใต้เตียงฉันว่าแล้วแกจะต้องมีผัวน้อยแกตายแน่ เอ้ยเอ้ยทำไมมันหนักขนาดนี้ล่ะเนี่ย โอ้ my god เฮ้ย ฉันก็กินข้าวมาสามจานแล้วนะทำไมฉันไม่มีแรงยกเลย โอเค ฉันจะทำให้เธอมีแรงยกเองนะคะ ลบอันไหนดีลบอันไหนลบลบลบตรงนี้ดีฝ่านี่ไง มีสาวอยู่นะคะ เฮ้ยตูจูบสู้ๆนะคะ สุดหล่อ ฉันเป็นกำลังใจให้ โว้ยกเลยนี่ มีแรงใจขึ้นมาทันทีนี่ เป็นไง เป็นไง เฮ้ยช่วยหนูด้วยค่ะพ่อแก้วแม่แก้วลุงแก้วช่วยฉันด้วยตอนนี้ฉันโดนจับมานะโอ้โหน่าสงสารจริงๆเลยนะคะเนี่ยโอ้แต่งตัวเซ็กซี่ขนาดนี้อันตรายอยู่เด้อคะเอาไงช่วยเธอหน่อยนี่เลยเจ้านกน้อยคอยรักนี่ขอบใจมากนะจ๊ะเจ้านกไปอยู่กับฉันเถอะนะเฮ้ยนี่มันอีกคนชั่วนี่มาแอบฉันดูอาบน้ำได้ยังไงนะโอ้ยคนกำลังอาบน้ำอยู่ตำรวจค่ะช่วยฉันด้วยค่ะโอ้ยไอ้นี่นี่กะโหลกจริงๆเลยนะคะเนี่ยมาแอบดูสาวอาบน้ำได้ยังไงล่ะแล้วทำไมเจ๊คนนี้เขาไม่ปิดหน้าต่างวะเนี่ยโอเค รบยังไงดีช่วยเขาหน่อยช่วยเขาหน่อยช่วยเขาหน่อยนะคะยังไงเอ่อรบอันนี้อ๋อนี่ไงนี่แกจะต้องตายแน่เอาปืนไปยิงปืนนี่โดนโดนดีนะที่ฉันพกปืนฉีดน้ำเข้ามาอาบน้ำด้วยน่ะ Happy Birthday นะคะพี่ชอนโอ้ขอบคุณมากนะครับน้องกี้โอ้ดีใจจริงๆเลยเออ Happy Birthday งั้นเหรอเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะนี่มันใครเนี่ยแอบอยู่ตรงเค้กปอนด์ใหญ่นะคะเฮ้ยนี่ใครน่ะเออน้องแตงโมเองครับเป็นลูกพี่ลูกน้องผมเฮ้ยคุณหมอครับอย่าละครับอย่าทำผมเลยผมไม่เอาเข็มมันใหญ่เกินไป เอ้ยถ้ามันใหญ่แล้วเมื่อไหร่มันจะหายละฮะมานี่เลยนะคนไข้ตัวดีหยุดเดี๋ยวนี้มาให้ฉันฉีดยาเดี๋ยวนี้เลยหยุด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 โอ้ยนี่ไงถุงนี่ถุงน้ำเกลือหกนี่สมน้ำหน้าพยาบาล